นะคะในแถวเชิญพี่อ้น ผู้หนึ่งนะคะโอเค ได้กล่าวให้โอวาทและก็กับพบปะกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมขอเรียนเชิญค่ะ
ทานและผู้มีเกียรติทุกท่าน จังหวัดสงขลาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานหมู่ที่ 2 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา ด้วยการทำกิจกรรมอาสาพัฒนา เพื่อเป็นการ รวมความสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 โดยพร้อมเพรียงกันต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ผู้ใหญ่บ้านนะคะได้นำไปแจกจ่ายในพื้นที่ของตำบลเกาะแต้วต่อไปนะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไปเลย
สำหรับถุงยังชีพนะคะก็อยู่ที่
รับ ออกเลยครับรับแล้วออกเลยครับ
100 ชุดนะคะเมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะก็สามารถไปรับถุงยังชีพตรงนั้นได้เลยนะคะ
ไปเลยครับ
สำหรับกิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะอุปกรณ์ท่านสามารถรับได้เลยนะคะในส่วนของน้ำดื่มนะคะบริเวณด้านหลังมีบริการ อุปกรณ์ข้างก็มีนะคะอุปกรณ์ท่านสามารถรับได้เลยนะคะ
ใต้มาฟืมอยู่ไหม เหนื่อยมือเหมือนกันนะเนี่ยมันหนักเนาะ